สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ Football Topic ครับ กับเรื่องที่น่าสนใจของทีมอย่าง Tottenham Hotspur แล้วก็กุนซือของทีมอย่างอังเก้นั่นเองที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังนะครับเจอบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับ โดยรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก 3 เดือนติดนะครับที่ปอสเตโคกลูเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงไม่ยินดีสักเท่าไหร่ครับเมื่อมองเห็นถึงปัญหาที่กำลังกับเผชิญนะครับอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง โดยผลการแข่งขันนะครับชนะ 8 เสมอ 2 จาก 10 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกส่งผลทำให้อังเก้เนี่ยสามารถกวาดรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกทั้ง 3 เดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนสิงหากันยาและก็ตุลาของฤดูกาล 2023-2024 นี้ แต่ทว่าเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับความพ่ายแพ้เกมแรกก็เกิดขึ้นในทันที ในเกมที่สเปอร์ครับเปิดบ้านพบกับเชลซีนั่นเองสุดท้ายครับความพ่ายแพ้เกมแรกก็เกิดขึ้นครับหลังจากสเปอร์พ่ายไปด้วยสกอร์1-4ครับไม่เพียงเท่านั้นครับไม่ใช่แค่ความปราชัยเกมแรกของสเปอร์ครับทว่ามีผลร้ายที่ตามมาอีกหลายเรื่องครับโดยในเกมนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับสเปอร์เนี่ยต้องเสียผู้เล่นไปหลายคนเลยทีเดียว โดยเฉพาะ 2 ใบแดงจากคริสเตียนโรเมโรและก็อูโดกี้ครับทำให้สเปอร์เนี่ยต้องเสียผู้เล่นไปถึง 2 คนแล้วก็ตามมาด้วยความพ่ายแพ้ ซึ่งทว่าครับ2ใบแดงนั้นก็ตามมาด้วยโทษแบนเช่นกันครับและนะครับนอกจากใบแดงแล้วก็ยังมีอาการบาดเจ็บของเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอีกหนึ่งรายอย่างมิกกี้ฟันเดอร์เฟนครับรวมไปถึงครับอีกหนึ่งปัญหาครับนั่นก็คือปัญหาการบาดเจ็บของเจมส์แมดิสันกองกลางคนเก่งนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าอาการบาดเจ็บของทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับสเปอร์ในตอนนี้ครับและผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับตามความคาดหมายครับทั้งฟานเดอร์เฟนและก็เจมส์แมดิสันนะครับเรียกได้ว่าต้องปิดฉากปี 2023 เป็นที่เรียบร้อยจากปัญหาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวครับและคาดการณ์กันว่าจะกลับมาคืนสนามเร็วที่สุดนะครับน่าจะเกิดหลังช่วงเปลี่ยนปีปฏิทินเป็น 2024 นะครับหรือว่าช่วงตลาดหน้าหนาวนั่นเองครับและในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดครับก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับสเปอร์ของอังเก้ออกไปเยือนโมลินิวครับของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ซึ่งผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเนี่ยจะทราบกันดีแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่สเปอร์เนี่ยต้องพบกับความพ่ายแพ้โดยสเปอร์เนี่ยแพ้ไปอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับหลังจากขึ้นนำเร็วตั้งแต่ในนาทีที่ 3 จากเบรนดอนจอห์นสันแต่ทว่าโดน 2 ประตูรวดครับในช่วงท้ายเกมแพ้ไปแบบน่าเจ็บใจเลยทีเดียวครับโดยเกมนี้ครับอังเก้ก็พยายามใช้ผู้เล่นเท่าที่มีนะครับแล้วก็แก้ปัญหานะครับ ทุกเรื่องเท่าที่จะทำได้นะครับโดยเกมนี้ครับแผงหลังเนี่ยต้องใช้ทั้งเอริกไดเออร์นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนน่าจะหมดอนาคตกับทีมไปแล้วแต่ทว่าเกมนี้ครับได้รับโอกาสสำคัญในการพิสูจน์ตัวนะครับในทีมของอังเก้อีกครั้งประจวบเหมาะครับกับอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ครับอย่างเบนเดวิสก็หายเจ็บมาพอดีทั้งคู่ครับได้จับคู่ลงสนาม แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญครับนั่นจะน่าจะเป็นครับกองกลางที่คอยทำเกมซึ่งปกติเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของเจมส์แมดิสันครับซึ่งก่อนเกมเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นโอกาสของโจวานนี่โลเซลโซนะครับแต่ทว่าอังเก้เนี่ยใช้กองกลาง3คนครับอย่างปาเปซานะครับฮอยเบียแล้วก็บิซูมาซึ่งทั้ง3คนเนี่ยดูแล้วนะครับก็ไม่ใช่กองกลางตัวรุกกันสักเท่าไหร่ครับออกจะไปเป็นกองกลางตัวรับกันซะมากกว่าแต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับแต่ทว่าสุดท้ายครับผลการแข่งขันเนี่ยออกมาด้วยความพ่ายแพ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็ต้องอาจหาทางแก้ไขให้เร็วที่สุดครับสำหรับอังเก้ก็ต้องยอมรับว่าทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนสำคัญแล้วก็โทษแบนในครั้งนี้นะครับส่งผลระยะยาวมาถึงเกมนี้และดูเหมือนว่าจะเป็นบททดสอบนะครับทั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับอังเก้ที่ต้องเผชิญครับซึ่งอย่างดีนะครับหลังจากนี้เนี่ยมีพักเบรกทีมชาติมาคั่นนะครับดูเหมือนนะครับจะมีเวลาให้เตรียมทีมมากขึ้นครับสำหรับอังเก้สุดท้ายแล้วก็หวังว่านะครับเจ้าตัวเนี่ยจะพาทีมเนี่ยกลับมาสู่นะครับฟอร์มอันร้อนแรงอีกครั้งแล้วก็มีโอกาสลุ้นแชมป์กันต่อไปครับ กู๊ดลักแล้วกันครับสำหรับอังเก้แล้วก็สเปอร์ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม